สวัสดีค่ะทุกคน เมียก็ห่วงไลฟ์ห่วงไปดูคลิปเพื่อน ไปดูไลฟ์เพื่อนนะคะ สามีก็มาทำอาหารแล้วนะคะ อาหารมื้อเย็นค่ะ นี่ค่ะ ไม่พ้นนะคะ หนีไม่พ้น แครอทกับมันฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นแฮมนะคะ สองกิโลค่ะ สามีบอกว่าต้องต้มทิ้งไว้แบบนี้ สองชั่วโมงนะคะทุกคน ปกติ ยี่สิบ กว่าโคนนะ เกือบ สามสิบ โคน ไปเห็นลดราคา ห้า โคนก็เลยให้สามีซื้อนะคะ อันนี้ทำน้ำซอสนะคะ อันนั้นจะเป็นผงของสกัดมาจาก เอ่อ ดอกไม้นะคะ เอาน้ำซุปใส่นะคะ คนจะเริ่มข้นอีกครั้งแล้วนะคะ ไปก็เติมน้ำได้นะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ซอสจะไม่ ไม่ข้นมากนะคะ สามีบอกว่าเสร็จแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว เดี๋ยวลองชิมหน่อยนะคะทุกคน มันมันเค็มๆนะคะ หอมหอมค่ะ โอเคค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ จากน้ำนะคะทุกคน ก้อนใหญ่มากเลยอะ แฮมนะคะ อันนี้แฮมค่ะ ทุกคนขนาดต้มสองชั่วโมงนะคะ ยังเป็นแดงๆอยู่เลยค่ะ รำคาญมือใหญ่ๆนี่จัง <laughs> ไม่รู้มุมกล้องอะไรสักอย่างเลยนะคะทุกคน ต้องทำใจค่ะ เขาก็ไม่ได้ต้องการให้เรามาถ่ายนะคะ หั่นใส่จานจ้า จัดใส่จานเรียบร้อยค่ะ กินกับผักเป็นหม้อๆเลยนะคะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยไม่ใช่หม้อเล็กนะ เราก็มาตักใส่จานกันนะทุกคน ขออย่างละนิดละหน่อยนะคะ ไอ้นี่เขาก็เอาซะยาวๆนะคะ นี่จะเป็นเครื่องเคียงเขานะคะ น่าจะทำมาจากผักอะไรสักอย่างนะ เพราะว่าเขาจะออกเปรี้ยวๆนะคะ กระหล่ำดอกด้วยค่ะ ชอบ ชอบกินผักนี้นะคะ ก็จะเอาเยอะนิดนึง อุ้ย แล้วก็ราดด้วยน้ำนี้นะคะ น้ำ น้ำซอสค่ะนะคะ เดี๋ยวนะ เอาเยอะหน่อยค่ะ ดูไม่น่ากินนะคะ นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคนเมนูนี้นะคะ ไม่รู้ชื่อเมนูอะไรนะคะ ทานอาหารด้วยกันค่ะทุกคน ลองชิมก่อนนะ รสชาติจะเป็นยังไง นี่ค่ะ อืม อร่อยดีค่ะ ออกเค็มๆนะคะ อาหารของฝรั่งเขา จะมีประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอท มันฝรั่ง พวกผักพวกเนี้ย อันนี้มีประโยชน์หมดเลย ลูกสาวกินสองชิ้นนะคะ ขออนุญาตทานก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ